ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวเหรียญ1บาทนะครับ2เหรียญ2ปีพศเช่นเคย ตามที่เคยทำกันมานะครับ ซึ่งทางแสงเทียนนำทางครับจะมาแนะนำเหรียญ1บาท ที่ยอดผลิตค่อนข้างจะเยอะครับ หาง่ายราคาก็ อยู่ที่พองามตามเนื้อผ้านะครับ จึง อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมเหรียญ รุ่นใหม่นะครับ ในที่คิดมีใจจะสะสมเหรียญนะครับ ควรเริ่มจะเก็บเหรียญแบบไหนแบบไหน กันดีเหรียญหาง่ายหรือเหรียญหายากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญ1บาททั้ง2เหรียญนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเราครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญ1บาทนะครับ เหรียญนี้กันก่อนเลยแล้วกันครับ ซึ่งเป็นเหรียญ1บาทปีพศ 2500กล้องไม่ค่อยซูมนะครับ 32 นะครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราคาการประเมินนะครับ เราก็ มา ดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตวางนะครับก็ไม่ซูมเท่าไหร่ เป็นเหรียญ กษาปณ์นะครับ ชนิดหมุนเวียน เป็นคิวปัวนิกเกิลครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ มีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านบนนะครับ จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต ถัดลงมาก็จะเป็นเลข1ไทยและเลข1อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ ปิดท้ายตามจำนวนนะครับ สำหรับวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นวันที่ 8 สิงหาคม พศ 2529 ส่วนจำนวนการผลิตนะครับ ยอดผลิตอยู่ที่ 466,684,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ว่าเยอะมากๆนะครับ ซึ่ง ตรงประเด็นนะครับที่แสงเทียนนำทางครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ได้สะสมเหรียญที่มียอดผลิตเยอะนะครับ แต่ก็มีคุณค่านะครับ มีราคา สำหรับการประเมินนะครับเหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วครับราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ10 บาทนะครับ ซึ่งราคาถือว่า ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ เหรียญ1บาทเอาไปแลกกับเหรียญละ10 บาทนะครับ เรามาดูกันอีกเหรียญหนึ่งต่อเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ1บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2542 นะครับ เหรียญนี้นะครับพ.ศ. 2542 ซึ่งเป็นเหรียญหายากที่ลำดับที่ 4 นะครับ มาดู ข้อมูลของเหรียญกันก่อนเลยนะครับ ต่อด้วยเราจะตามด้วยปิดท้ายด้วยราคานะครับของ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญชนิดคิวโปนิเกิลนะครับ ประเภทหมุนเวียนครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับ จะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ มีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 ดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และปีพศที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือพศ 2542 นั่นเองครับ ถัดลงมาครับจะเป็นเลข1ไทยครับ และเลข1อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ ปิดท้ายกันนะครับ ส่วนวันที่ประกาศใช้เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นวันที่ 8 สิงหาคม พศ 2529 นะครับ เป็นวัน ที่ประกาศใช้เหรียญ1บาทนะครับ รุ่นชนิดเหรียญเล็กนะครับ ส่วนจำนวนที่ผลิตนะครับอยู่ที่ 224,389,000 เหรียญนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ถึงจะเยอะขนาดนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ติดลำดับที่4เหรียญหายากนะครับ เหรียญที่ติดลำดับที่4ส่วนการประเมินราคานะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ เหรียญปีพศ 2542 นี่ราคาเหรียญจะอยู่ที่เหรียญละ 20 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว หรือถ้าว่า ท่านอยากจะได้ราคาที่สูงกว่านี้นะครับ ต้องหาเหรียญลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเหรียญที่มี เหรียญเป็นเหรียญเนื้อเกินครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถ้าเป็นเหรียญ1บาทครับ และยิ่งถ้าเป็นปีหายากติดลำดับอย่างนี้แล้วก็ อาจจะมีราคาถึง 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ ต่อเหรียญ ซึ่งมีการซื้อขายกันจริงๆนะครับสำหรับ ในหมู่นักสะสมเหรียญ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับว่าความพึงพอใจนะครับ ของผู้ซื้อและผู้ขาย เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันวันต่อวันสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนําทางสวัสดีครับ